โนโตริแบรนด์เฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นนะคะที่บริหารงานโดยบริษัทโนโตริโฮลดิ้งจำกัด จากเมืองซัปโปโรทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น นำโดยนายทาเคดะนะคะกรรมการผู้จัดการทั่วไปแผนก Global Merchandising และผู้จัดการทั่วไปแผนก Global Sales Promotion รับผิดชอบส่วนธุรกิจขายต่างประเทศบริษัทโนโตริโฮลดิ้งจำกัด จัดงานเปิดตัวนะคะโนโตริ Flagship Store สาขาใหม่ล่าสุด และยังเป็นสาขาแรกของประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อต้องการส่งต่อประสบการณ์ใหม่นะคะของการช้อปปิ้งสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของใช้ภายในบ้าน และของแต่งบ้านสไตล์มินิมอลที่ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพและก็ราคานะคะแบบไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่น พร้อมชูแนวคิดนะคะมอบความเป็นอยู่ที่ดีแก่ผู้คนทั่วโลก โดยได้รับเกียรติจากพณท่านนะคะนายนาชิดะคาซุยะนะคะเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งญี่ปุ่นประจำราชอาณาจักรไทยนะคะให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
タイはもう最初から実は今もうマレーシア、シンガポールには出店をしてるんですけども、実は最初は本当はタイが出したかったんですね。
はい。
でもこのコロナ禍の中でですね、いろいろと交渉、それからスペースの問題とかありまして、あと工事の問題もありまして、若干遅れてしまったということですけども、
はい。はい。
やはり日本の親日の方が多い。
うんうんうん。
そしてこの地域には日本の方も、ニトリのことを知ってらっしゃる日本の方もたくさん住んでらっしゃるということで、一番そこにですね、ニトリを早く届けたいというふうに思って、
はい。はい。はい。
オープンしました。
はいครับผมครับจริงๆเนี่ยเราตั้งใจตอนนี้เรามีสาขาที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์แต่จริงๆแล้วเราอยากจะมาเปิดที่ประเทศไทยก่อน2ประเทศนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าติดช่วงที่มีปัญหาเรื่องของโควิดนะครับมีเรื่องของการเจรจาพื้นที่นะครับเรื่องการก่อสร้างต่างๆนะครับก็เลยทำให้ล่าช้าไปนะครับแต่ก็วันนี้รู้สึกดีใจที่มาเปิดร้านสาขาที่ประเทศไทยและนะครับก็มั่นใจว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ยเป็นคนที่รักนะครับประเทศญี่ปุ่นรู้จักประเทศญี่ปุ่นเป็นอย่างดีรวมทั้งมีคนญี่ปุ่นจำนวนมากที่รู้จักแบรนด์นิโทริอยู่แล้วนะครับเราก็เลยนะครับเป็นเหตุผลที่เราเลือกนะครับประเทศไทยในการเปิดสาขาในครั้งนี้ครับผมครับ
バンコクナンバーワンのショッピングセンターですから、
ครับ <laughs> ครับ
最初からここに出店したいと思ってですね、イサレさんとずっと相談をしながらやってきました。
ครับ はいはいครับผมนะครับก็เรียกว่าเป็นเนื่องจากเป็นอันดับหนึ่งนะครับเราเป็นอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นเราก็ต้องอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งก็ได้ปรึกษาหารือกับทางคุณอิสเรศมาตลอดเวลาครับผมนะครับはいありがとうございます
ニトリはですね、まずはコーディネートですね。
ครับ
商品を色のニトリが決めた色、
ครับ
それから、素材、
ครับ
それから模様、柄ですね。
はい
これをですね、同じ商品、同じカラーをいろんな商品に、展開をして、そして、すべて90%プライベートブランドの自社オリジナル商品になっています。
ครับ
中国、そして、ASEAN
ครับ
で生産して、中には自社工場で作っている商品もありまして、
ครับ
自然にその色をですね、使う商品を、ニトリの商品を使うことによって、自然に家の中で色がつながっていく、コーディネートが自然に出来上がるというような商品設計をしています。
อา はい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 
これが一番の特徴だと思います。
ありがとうはいありがとうございますนะครับจะเรียกว่าจุดเด่นที่สุดนะครับของนิโทริคือนะครับการ coordinate สีครับการที่จะเลือกสีที่จะมาใช้ในสินค้านะครับแน่นอนว่าสีมันมีความสำคัญกับตัววัสดุนะครับลายต่างๆแต่ว่าการที่เราเลือกสีที่เป็นสีสไตล์นิโทรินะครับเราก็เลือกสีที่หลากหลายที่เป็นสไตล์ของนิโทริแล้วมากกว่า 90% ของสินค้าที่อยู่ในร้านค้าของเราเป็นสินค้าที่เป็นเรียกญี่ปุ่นเรียกว่า private brand หรือเมืองไทยเรียกว่า house brand นะครับก็คือเป็นสินค้าที่ทางนิโทริออกแบบนะครับแล้วก็ coordinate หาที่ผลิตสินค้าทั้งในจีนทั้งในอาเซียนนะครับในโรงงานต่างๆทั้งที่โรงงานของตัวเองด้วยซึ่งถ้ามีการซื้อสินค้าของนิโทริไปหลากหลายชิ้นแล้วเนี่ยสีที่อยู่ในบ้านมันจะมีความต่อเนื่องกันสีที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันจะมีความเป็นหนึ่งกับอันเดียวกันนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นมากที่สุดของนิโทริคือการ coordinate เรื่องของสีของสินค้าครับผมครับ
もちろんASEAN の中ではナンバーワンのお店を目指して、
ครับ ครับ
そして、多くのお客様にですね、本当に豊かな、いわゆる家の中でですね、ニトリの商品を使っていただいて、本当に、住まいのこのコーディネートを楽しんでいただく。
はい
それでですね、タイ・バンコクでは、近いうちにですね、
はい
数年でもう20店舗、30店舗と
はい
どんどん拡大していきたいというふうに思ってます。そういう意味では、バンコク、もうこの ASEAN の中でもバンコクに一番期待をしています。
はいはいはいครับผมนะครับแน่นอนครับเราอยากให้ร้านนะครับความคาดหวังกับร้านแรกในประเทศไทยร้านนี้คือเราอยากให้มันขายดีนะครับอยากให้ประเทศไทยเป็นตลาดเป็นร้านที่ขายดีที่สุดในอาเซียนนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวนะครับตัว mission vision ของบริษัทที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเราจะส่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนะครับเอาของชีวิตให้แก่ชีวิตผู้คนทั้งหลายนะครับเรื่องของการ coordinate เรื่องสีที่เราไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนมาลองหยิบเลือกใช้ซื้อ ไปใช้ที่บ้านทุกท่านกันนะครับซึ่งในกรุงเทพเองนะครับหรือประเทศไทยเองนะครับภายในเร็ววันนี้เราก็จะขยายสาขาให้เป็น 20-30 สาขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ประเทศไทยเป็นฐานที่สำคัญทั้งเรื่องของตลาดและเรื่องของจำนวนสาขาด้วยครับผมครับ
今回はですね、タイに
ครับ
出店できて本当に嬉しく思っています。ぜひともですね、ニトリは実はこの10年間でですね、4回もニトリの、日本のですね、産業大臣賞ですね、
はい
安全品質の面で、大臣賞を4回受賞している本当に品質にこだわった商品をより安くご提供するために活動している会社です。それをですね、タイでもそして ASEAN でもですね、できるだけ安く、できるだけ品質のいいものを皆さんにお届けしたいというふうに思っていますので、ぜひともお店にお越しいただきまして、その品質とそしてコーディネートを楽しんでいただければと思います。ぜひ応援のほどよろしくお願いいたします。
はい、ありがとうございますนะครับก็ครับสำหรับ ผู้บริโภคชาวไทยทุกท่านนะครับก็อยากจะมี message บอกนะครับว่านิโทริที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเรามีสินค้าที่มีคุณภาพดีจนถึงกับได้รับรางวัลรัฐมนตรีนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยมากถึง 4 ครั้งภายในเวลาแค่ 10 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าคุณภาพของสินค้าญี่ปุ่นมีเป็นสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วเราเน้นเรื่องของราคาเป็นราคาที่ถูกซึ่งเอื้อมถึงนะครับซึ่งเราก็คาดหวังอยากเชิญชวนนะครับให้ทุกท่านนะครับผู้บริโภคคนไทยมาใช้เลือกดูสินค้าและบริการที่ร้านค้าของเราในคุณภาพญี่ปุ่น ราคาที่ถูกและ coordination นะครับที่เป็นจุดแข็งของเรานะครับที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารนะคะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ nitori.co.th ได้เลยนะคะ